สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋านะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford MSK ค่ะ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะอยู่ที่โชว์รูม Ford MSK นะคะ เดินทางง่ายๆนะคะ มาจากเซ็นทรัลเพียง 5 นาทีเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีแขกสุดพิเศษนะคะ น้องคุณแล้วก็น้องอาโปค่ะ วันนี้นะคะ น้องจะมาทำอะไรนั้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวทรายนะคะจะมาสอนน้องๆนะคะทำแซนด์วิชนะ มาดูกันว่าเด็กๆจะผ่านหรือไม่ผ่านจะรอดหรือไม่รอดยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะ เด็กๆเคยทำแซนด์วิชมาก่อนไหมคะ
ยังครับ
ยังครับ รู้ไหมว่าไอ้นี่คืออะไร
แฮมเหรอ
โบโลน่าครับ
บอล
ถ้าแฮมอ่ะมันจะเป็นเนื้อสด อันนี้โบโลน่าจะเป็นเนื้อบด ตอนแรกอันดับแรกเลยนะ เราต้องเอาขนมปังมาหนึ่งแผ่น อันนี้มายองเนสนะครับ อ่ะ ถือไว้ เอาอันนี้จุ่มลงไปในนี้ จุ่มลงไปนะครับ โอเค แล้วก็เรามาปาดในนี้ ใช่ จุ่มอีก จุ่มอีก ปาดเยอะๆเลย ใช่ ปาดเรียบๆ ใช่ แบบนี้นะ แบบนี้นะ จากนั้นขั้นตอนต่อไป เราจะใส่บูโนล่านะ ว้าว อันนี้เอา
ใส่มันเตอร์ได้ทำไม
โบโลน่ามันจะได้อร่อย โอเค เราใส่ไปหนึ่งแผ่นแล้วนะ ต่อไปเราก็หยิบขนมปังมาอีกแผ่นหนึ่งโอเค แล้วก็ทานี่อีกรอบนึงครับ ใช่ ทาไปเลย ใช่ มาช่วยเกลี่ยนะ จากนั้นเราก็ใส่ไก่หยองกัน โอเค ไก่หยองนะ ชอบเยอะๆไหม หรือว่าชอบน้อยๆ
ชอบน้อยๆ
ชอบน้อยๆนะ โอเค ได้ไหม ประมาณนี้ได้ไหม โอเค จากนั้นเราก็ขนมปังมาอีกแผ่นหนึ่ง ทับลงไป แล้วก็ทานี่อีกรอบนึง ใช่ โอเค ทาไปเลย ใช่ ทั่วยัง โอเค จากนั้นเราก็ใส่โบโลน่าไปอีกชิ้นหนึ่งโอ้โบโลน่าเป็น2ชิ้นเลยนะ โอเค แล้วก็ปิดอย่างนี้ อันนี้คือเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะ จะต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะ โอเค แล้วก็แบ่งเป็นสามเหลี่ยม แล้วเราก็ตัดตัดตัด ตัดตัดตัด แต่ขั้นตอนนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นของมีคม เนี่ยพอเราเสร็จแล้วเรามันจะได้แบบนี้นะ นี่เห็นไหมน่ากินไหม แล้วเราก็ใส่กล่อง ช่วยให้ท่านผู้ชมดูเร็วช่วยอย่างนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะหนูถือไว้จ้า โอเค ถือดีๆนะ ของหนูก็เสร็จแล้วใช่เก่งจังเลยรู้ยังไงว่าต้องปิดอ่ะ เฮ้ยเก่งจัง ใช่ ใช่ครับอย่างนี้ก็เสร็จแล้ว โอเค นี่เป็นขั้นตอนนะคะในการทำแซนด์วิชบอกเลยว่ามันง่ายมากเด็กๆสามารถทำได้แต่ว่าอุปกรณ์บางอย่างก็ต้องให้ผู้ปกครองนะคะในการช่วยดูแลความเรียบร้อยของเด็กๆค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูน้องคุณกับน้องอาโปนะคะ แข่งทำแซนด์วิชนะคะ กับคุณคินกันนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาประกาศผู้ชนะกันนะคะ ว่าน้องอาโปกับน้องคุณ หรือพี่คินนะคะ เป็นคนชนะนะคะ เอาละค่ะ นับ1 2 3นะคะ เรามาประกาศกันค่ะ1 2 3และผู้ชนะก็คือ
น้องอาโปและน้องคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะคะ เอาขนมนะคะ ไปแจกทุกๆคนกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เอาแล้วขนมไปแจกกันเด้อ
น้อง
ภารกิจต่อไปนะคะ เป็นภารกิจที่ให้น้องๆนะคะ ถ่ายรูปคู่กับรถนะคะ Everest แล้วก็ Raptor ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งนะคะ เรามี mentor ด้วยนะคะ แต่ mentor จะเป็นใครเดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ค่ะนี่คือ mentor ของเราทั้งสองคนนะคะ ที่จะสอนน้องทั้งสองคนถ่ายรูปกับรถ Raptor และ Everest นะคะพี่กวางกับน้องอโปจะถ่ายคู่กับรถ Raptor นะคะ ส่วนคุณคินกับน้องคุณจะถ่ายคู่กับ Everest ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่กวาง คิดว่าจะชนะไหมคะ
ชนะแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องเขามีวิญญาณนางแบบอยู่แล้ว
โอเค น้องอโปคะ คิดว่าชนะไหมคะ
ชนะ
ชนะไหมคะ ชนะใช่ไหมคะ โอเค
ไปข้างหน้าลูกมา
เราไปหาน้องคุณกันเลยดีกว่าค่ะ คิดว่าเป็นยังไงบ้างคะน้องคุณจะชนะไหมคะ
ผมว่าน้องคุณเป็นเด็กที่เรียบร้อยมากเลยครับผม อยู่นิ่งไม่ค่อยขยับ ไม่จริงใช่ไหม ดูให้ความร่วมมือดีครับ ตอนนี้เขาบอกว่าเขา หลับละ
ค่ะพี่กวางคะคุณคินคะอยากจะให้พี่ทั้งสองคนนะคะเลือกรูปน้องคนละหนึ่งรูปนะคะมาดูกันว่าน้องทั้งสองคนใครจะได้ยอดไลค์มากกว่ากันค่ะ
อ๋อ อ่าผมได้แล้วผมได้หนึ่งรูปครับผมได้หนึ่งรูป
โอเค พี่กวางได้ยังคะ
อ่ะโชว์รูปโชว์รูปหน่อย
ได้แล้วได้แล้ว
โชว์รูปได้ไหม โชว์รูปได้ไหม
มันจะเห็นว่า
ได้ เดี๋ยวเราไปตามดูกันนะคะว่าน้องคนไหนที่จะได้ยอดไลค์มากที่สุดไปกันเลยค่ะ มาค่ะถึงเวลาที่ตัดสินกันแล้วนะคะว่าน้องคนไหนจะชนะนะคะ น้องคนไหนดี คนไหนดี
คนไหนเอ่ยคนไหนยกมือขึ้นใครชนะอโปชนะไหมคะยกมือขึ้นลูกอโปยกมือขึ้นเลยหนูค่ะ
คนไหน ใครชนะ ใครชนะคะ คนชนะได้แก่ เสมอกันค่ะน้องคุณกับน้องอาโปค่ะ เรามอบรางวัลให้น้องทั้งสองคนนะคะเป็นตุ๊กตานะคะ วันนี้นะคะทางโชว์รูมฟอร์ดของเรานะคะมีโปรโมชั่นต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะเป็นโปรโมชั่นยิ้มรับอั่งเปาต้อนรับวันวาเลนไทน์ค่ะยิ้มที่1นะคะลุ้นรับทองคำมูลค่า 100,000 บาทจำนวน50 รางวัลนะคะเมื่อลูกค้าจองรถฟอร์ดตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่14 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นค่ะยิ้มที่2นะคะจองแล้วออกรถภายในเดือนรับไปเลยตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆแบบนี้1ตัวนะคะยิ้มที่3นะคะเมื่อลูกค้าทดลองขับนะคะรับเสื้อยืดแบบนี้ไปใส่กันเลย นอกจากนี้นะคะลูกค้ายังมีสิทธิ์รับส่วนลดสูงสุดถึง 100,000 บาทนะคะหรือรับดอกเบี้ย 0% ผ่อนนานถึง 48 เดือนเลยค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะน้องนัทขอฝากกิจกรรมนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ กิจกรรม Deal After Deal นะคะ วันที่ 12 ถึง 14 กุมภานี้นะคะ ลงทะเบียนนะคะ รับสเปรย์แอลกอฮอล์ไปเลยค่ะ ส่วนจองในงานนะคะ ก็จะได้รับน้องหมีน่ารักน่ารักนะคะไปค่ะส่วนสำหรับลูกค้านะคะที่ ทดลองขับนะคะ ก็จะได้รับเสื้อแบบนี้ไปด้วยนะคะ กิจกรรมนะคะมีทั้งอาหารแล้วก็ เกมนะคะสนุกสนุกมากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมมานะคะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ
ลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเดินทางมาที่โชว์รูม Ford MSK หรือโทร 077-313-538 หรือว่าจะโทรหาน้องจ๋าโดยตรง 094-787-8029 ค่ะนอกจากนี้นะคะทางโชว์รูม Ford MSK ของเรานะคะมีช่องทางการติดตามลูกค้าสามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube Facebook และก็ TikTok ได้เลยนะคะ ได้ค่ะ